รู้ยังของสำคัญที่สุดในกิจกรรม สาม ปีคือ World Fruit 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 สวัสดีครับผม เอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม World Fruit มันคืออะไร เอาไปใช้อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาแจงแถลงไขกันนะครับ เอาแบบคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวครับ มาเดี๋ยวเราไปว่าเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม สาม ปีอย่างเป็นทางการ ตอนนี้นะครับเอ่อเพื่อนๆอาจจะเห็นภาพนี้เอาขึ้นมา และนี่ก็คือ World Event เอ้ย World Event ครับ ขออภัยอ่านผิด ภารกิจของนักผจญภัยที่ทั่วโลกและก็ล็อกออนไลน์ ไม่อาจเลี่ยงได้ คือพูดง่ายๆว่าต้องทำนั่นแหละนะ เห็นไหมครับผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า <laughs> มันต้องมีของแลกเปลี่ยนเพื่อให้เราทำนั่นแหละ ก็คือ World Fruit นั่นเองนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการหา World Fruit ได้จากไหนยังไงบ้าง World Fruit เอาไปใช้อะไรบ้างทำไมจะต้องทำถ้าไม่ทำบอกเลยว่าไม่ได้ครับ และนี่คือตารางที่ทุกคนน่าจะลอยคอและถูกรอคอยอะไรวะ Grace of Spirit นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า Shadow ฟ้าเสื้อตัว Shadow ฟ้าเราลองไล่ดูนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะว่าอะไรเกิดขึ้นครับ แน่นอนครับ World Fruit ใช้ทุกรอบของการส่ง quest เพื่อรับ Shadow ฟ้า รับ buff รวมถึงรับ โอ ซี พี ตอนเลเวลเก้าอีกงานนี้มีแย่ แต่ที่แน่ๆก็ต้องทำแสดงว่า World Fruit เนี่ยเป็นของจำเป็นแล้วครับ เราไม่สามารถซื้อขายได้ เจ้าตัว World Fruit นะเราสามารถหาได้จาก สอง ที่ครับ คือ หนึ่ง เจ้าตัว Monster กิจกรรมก็จะมีทั้งหมด สี่ สีตามนี้เลยนะฮะ มันจะมีโอกาส drop เป็น World Fruit ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึงเจ้าตัว Blue Card คำว่า R คำว่า O คำว่า C แล้วก็คำว่า สาม ครับ เจ้าตัว R O C สาม ก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เจ้าตัวการ์ดตัวนี้รวมเนาะอย่างละ สิบ ใบนะ เราจะได้เอาไปแลกหมวกกิจกรรมได้นะครับ ซึ่งหมวกกิจกรรมก็ใครไม่เคยมีก็ก็ได้อยู่ <laughs> ถ้าใครเคยมีแล้วก็เฉยๆไหมใช่ไหมฮะอ่ะต่อไปแล้วกันนะครับ กลับมาในส่วนของ World Fruit อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเราจะต้องทำการส่ง quest เผ่าอ่ามันจะมีทั้งหมด สาม เผ่านะ ต่อวันนะเขาเรียกว่าเป็น quest daily นะฮะหก quest รวมแล้ว พอเราทำแต่ละ quest เนี่ยเราจะได้เจ้าตัวแต้มเลือด พอเราทำ quest daily login เสร็จเนี่ยเราก็จะเอามาส่งที่เจ้าตัว Tree of Life นะต้นไม้แห่งชีวิต เหมือนไปเติมเลือดก็ดูตามรูปเลยนะครับ เพื่อนๆก็มาคลิกต้นไม้ แล้วก็เลือกเป็นข้อแรกครับพยายามฟื้นฟูมัน และทีนี้ต้นไม้เนี่ยมันจะมีการเจริญเติบโตทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะใช้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม ขั้นที่สองใช้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม และขั้นสุดท้ายเป็นขั้นที่สาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้ทำ quest เสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรามาที่เจ้าตัวต้นไม้ Tree of Life เป็นต้นต้นไม้แบบ world เลยนะ ทุกคนจะเห็นหมด ทุกคนจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันทำตรงนี้ครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าเราเอาแต้มนี่แหละมาเติมให้นะครับ เป็น เลือดถูกไหมอ่าพอเราเติมเลือดเข้าไปปุ๊บแล้วก็บวกกับของที่เราได้มานะครับเป็น Dragon Energy ทั้งหมดสามสีเนี่ยอย่างละหนึ่งชิ้นเราก็จะได้รับของตอบแทนมาเป็น World Fruit สิบชิ้นก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าแต้มมันจะได้จนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มอันนี้คือรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับหลังจากนั้นครับในทุกๆวันเนี่ยเราสามารถมากดรับเลือกข้อสองครับรับ Yggdrasil Fruit ได้ครับเจ้าตัว Yggdrasil Fruit ก็สามารถที่จะฟื้นฟูเลือดได้สามร้อยแล้วก็ เอ พี สามสิบ หน่วยสามารถมารับได้ทุกวันวันละหนึ่งครั้งทีนี้บันไดขั้นที่สองนะครับ quest ที่เราทำทุกวันเนี่ยนะครับมาส่งเลือดให้กับเจ้าตัวต้นไม้ตัวนี้เสร็จแล้วก็บวกกับเจ้าตัว Dragon Energy สามสีนะอย่างละอัน เสร็จแล้วเราก็ได้เจ้าตัว World Fruit เป็นการตอบแทนเมื่อเราถึงขั้นเกณฑ์ของขั้นนี้ก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มเราจะสามารถกดรับได้ตามนี้ครับ อ่าเห็นไหมก็มีต่อวันแต่ว่าก็ดีนะออบัฟได้สิบทุกวันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ส่งไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยฮะจนถึง quest ที่สามครับผมรวมแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มนะพอเราส่งเสร็จนะครับสิ่งที่ตอบแทนก็คือจะได้ World Fruit มาสิบเหมือนเดิมและเราสามารถกด Reset Dungeon เจ้าตัว Nick Hawk Nest ได้หนึ่งครั้งต่อวันและนี่ก็คือพูดคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องคร่าวในเรื่องของ World Fruit นะครับมันจำเป็นจริงๆครับ พูดง่ายๆว่าทุกคนน่าจะต้องทำเพราะว่ามันตอนณตอนนี้นะมันไม่สามารถขายและเทรดได้ครับไม่สามารถเดลได้ก็อย่างที่เราคุยกันมาต้องเป็นเดือนแล้วนะครับว่านี่แหละว่าทางระบบเนี่ยต้องบังคับอะไรให้เราเนี่ยมาช่วยกันส่ง quest แน่นอนครับนั่นก็คือว่าเราได้รับของตอบแทนมาเป็น World Fruit นั่นเองเนาะโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราก็จะมาพอเซิร์ฟเวอร์เปิดเนาะผมก็จะมาทยอยทำทยอยทำในเรื่องของคลิปต่างๆในการที่จะอัปเกรดหรืออัพเลเวลนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกดแล้วไม่พลาดถ้าพลาดให้พลาดที่ผม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ